ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูกาญจนา กันทสา รายวิชาสุขศึกษา 5 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 เรื่องการช่วยฟื้นคืนชีพอีกนะคะ สำหรับตัวชี้วัดของ หน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็คือแสดงวิธีการช่วยฟื้นคืนชีพได้ อย่างถูกวิธีค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของความหมายและหลักการทั่วไปในเรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพนะคะ ว่าเราจะช่วยในกรณีที่ผู้ป่วยหยุดหายใจและหัวใจหยุดเต้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาแสดง วิธีการนะคะ ช่วยฟื้นคืนชีพอย่างถูกวิธี ในเมื่อวันหยุดนะคะ คุณครูได้ส่งคลิปวิดีโอในเรื่องของการ ช่วยฟื้นคืนชีพนะคะไปแล้วนะคะ โดยใช้หลัก 5 ปนะคะ ก็คือในเรื่องของการประกาศนะคะ การประเมินก่อนนะคะ นักเรียนการประเมินนะคะ การประกาศนะคะ การปลุกนะคะ ปั๊มแล้วก็เป่านะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ยังมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษาอีกนะคะ แต่เราเพิ่มอีก1ปนะคะ ปที่6คือแปะนะคะ ก็คือการใช้เครื่อง AED นั่นเองนะคะ ซึ่ง นะคะ 6 ปมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือในเรื่องของปลอดภัย ปลอดภัยนี่ก็คือการประเมินสถานการณ์ ต่างๆนะคะ ว่า ถ้าเราพบผู้ที่หมดสติเนี่ยนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยเขานะคะ เราต้องประเมินดูว่าสถานที่นั้นมันปลอดภัยไหมสำหรับตัวเราแล้วก็ผู้ที่ป่วย ผู้ที่ หมดสติอยู่นั้นนะคะ ถ้าปลอดภัยแล้วเราก็เข้าไปดูนะคะ ดูการหายใจนะคะ หยุดหายใจ ถ้าเขาหยุดหายใจ จับชีพจรหัวใจหยุดเต้นด้วยนะคะ เราก็ทำการปลุกนะคะ ปลุกแล้วนะคะ เขาไม่ตื่นนะคะ เราจะใช้วิธีการประกาศนะคะ ประกาศก็คือ ถ้ามีคนที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ เราจะเรียกเขามาช่วยนะคะ แล้วก็ให้เขาติดต่อ ขอความช่วยเหลือไปที่ 1669 นะคะ โดยใช้วิธีการและขั้นตอน ตามวิธีการนะคะ เสร็จแล้วก็ <coughs> ใช้วิธีการปั๊มนะคะ ปที่ 4 ก็คือปั๊มนะคะ วิธีการปั๊มที่ถูกวิธีเดี๋ยวเรามาชมนะคะ คลิปวิดีโอกัน ต่อจากนั้นเราก็จะใช้วิธีการเป่านะคะ เป่าปากนะ ก็จะมีการปั๊มและการเป่าเนี่ยจะมี กรณีอยู่หลายกรณีนะคะก็คือเด็กเล็กนะคะเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะใช้ในกรณีที่เป็นผู้ใหญ่นะคะปอสุดท้ายก็คือการแปะนะคะก็คือการใช้เครื่อง AED นะคะในการช็อคนะคะ เราทำขั้นตอนนะคะ4 5 6นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผู้ที่จะมาช่วยเช่นมีรถพยาบาลมาหรือจะมี ผู้ป่วยนั้นสามารถที่จะหายใจเองได้หัวใจเริ่มเต้นขึ้นมาเองได้นะคะเรามาดูวิธีการนะคะที่จะ ดำเนินการนะคะ ต่อไปเลยนะคะก็ให้นักเรียนนั้นได้ชมคลิปวิดีโอกันค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอในการสอนการกดหน้าอกหรือการ CPR ในผู้ป่วยที่สงสัยภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับ ซึ่งเราจะมีขั้นตอนง่ายๆอยู่ 6 ปอ ปอที่ 1 ปลอดภัย เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกที่เราต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าผู้ป่วยอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยหรือไม่ ถ้าผู้ป่วยอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว เราไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปที่ไหนนะครับ ต่อมาคือปอที่ 2 คือปลุก เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องดูว่าผู้ป่วยยังรู้สึกตัวหรือไม่ ถ้าเป็นการประเมินแล้วผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว
คุณเป็นหรือเปล่าครับ
แนะนำว่าให้ใช้มือทั้งสองข้างของเรา แปะตรงบ่าของผู้ป่วย และเขย่าโดยใช้แรงพอสมควร และประเมินซ้ำว่าผู้ป่วยรู้สึกตัวหรือไม่ครับ เมื่อเราปลุกผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยไม่ตอบสนอง หรือไม่มีความรู้สึกตัว สิ่งที่สำคัญคือเราต้องประกาศ โดยขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง แต่ถ้าสมมุติว่าคนรอบข้างไม่มีใครอยู่ให้ความช่วยเหลือ เบอร์ที่สำคัญคือเบอร์ 169 โทรตามเพื่อขอความช่วยเหลือในการดูแลผู้ป่วยนะครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพนเรนทรยินดีให้รับใช้บริการครับ
พอดีเจอคนไข้หมดสติครับพี่คิดว่าน่าจะหัวใจหยุดเต้นครับที่สวนราชเทวีภิรมย์ครับ
ได้ครับ ตอนนี้รถพยาบาลกำลังออกไปนะครับ ไม่ทราบว่ารอบๆตัวมีเครื่อง AED หรือไม่ครับ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีคนหมดสติตรงนี้ครับคุณครับคุณครับช่วยด้วยครับ
มีอะไรช่วยไหมคะ
คุณพอจะรู้จักกับเครื่อง AED ไหมครับ
รู้จักค่ะ
พอดีผมต้องการตอนนี้ด่วนเลยครับ
งั้นเดี๋ยวฉันรีบไปเอามาให้นะคะ
ได้ครับ
รถพยาบาลกำลังไปช่วยเหลือคุณแล้วนะครับ ขอให้คุณทำการ CPR นะครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยไปก่อน ระหว่างนี้ให้เปิด speakerphone ไว้วางข้างตัวของผู้ป่วย คุณเป็นคนเดียวที่จะสามารถช่วยเหลือให้ผู้ป่วยฟื้นคืนชีพได้ คุณคือฮีโร่นะครับ เอาล่ะครับปอต่อมาคือเป็นปอที่สำคัญที่สุดนะครับ คือปอปั๊ม ก็ทาง call center จะสอนวิธีการกดหน้าอกให้กับคุณนะครับ โดยคุณมีหน้าที่ในการทำตามอย่างเคร่งครัดและรวดเร็ว จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้อย่างมากนะครับ อันดับแรกนะครับจัดผู้ป่วยนอนหงายบนพื้นแข็งนะครับ อันดับต่อมานะครับ ผู้ช่วยเหลือนั่งคุกเข่าข้างๆตัวของผู้ป่วยนะครับอันดับต่อมาเราใช้สันมือนะครับ วางขนานแนวกึ่งกลางหน้าอกของผู้ป่วย หลังจากนั้นแขนเหยียดตรงนะครับ และนำมืออีกข้างหนึ่งประสานกับมือด้านเดิมนะครับ หลังจากนั้นนำมือทั้งสองข้างล็อกนิ้วเข้าด้วยกันครับ จากนั้นโน้มตัวไปข้างหน้า ออกแรงกดหน้าอกโดยใช้แรงจากหัวไหล่ และสะโพกเป็นจุดหมุนของร่างกายครับ ออกแรงกดหน้าอกให้ลึก 5-6 เซนติเมตรนะครับ โดยอัตราเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาทีอย่างต่อเนื่อง หรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งโดยการนับจังหวะ โดยมีวิธีการนับดังต่อไปนี้ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 13 จนถึง 30 ครั้งนะครับ โดยการกดหน้าอกแต่ละครั้ง เราต้องปล่อยให้หน้าอกผู้ป่วยขยายกลับคืนตำแหน่งเดิมก่อนนะครับ จึงทำการกดหน้าอกผู้ป่วยใหม่ และที่สำคัญสันมือจะต้องสัมผัสกับหน้าอกผู้ป่วยอยู่ตลอดเวลานะครับ
ผมทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ครับ หลังจากที่คุณกดหน้าอกทั้งหมด 30 ครั้ง ให้คุณช่วยโดยการเป่าปากอีก 2 ครั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปอาจต้องใช้การฝึกฝนนิดหนึ่งนะครับ คือปอที่ 5 คือปอเป่า ซึ่งเราจะมีวิธีการและขั้นตอนจากคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้ครับ เอามือข้างหนึ่งเชยคางผู้ป่วย มืออีกข้างหนึ่งบีบจมูกผู้ป่วย หลังจากนั้นประกบปากและเป่าลมเข้าไปเหมือนเป่าลูกโป่ง เป็นเวลา 1 วินาทีทั้งรวมทั้งหมด 2 ครั้งครับ จากคลิปวิดีโอที่คุณดูไปพบว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่ในบางกรณีที่คุณไม่มั่นใจหรือไม่พร้อมในการเป่าปาก คุณสามารถเลี่ยงขั้นตอนนี้ได้นะครับ ในส่วนของปอสุดท้าย คือปอที่ 6 คือปอแปะ ซึ่งถึงได้ว่าเป็นวิธีที่สำคัญมากๆ ปัจจุบันนี้เครื่อง AED ใช้ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่แปะเครื่อง AED เข้ากับตัวผู้ป่วย หลังจากนั้นปฏิบัติตามคำแนะนำของเครื่องครับจนเริ่มการใช้งานเครื่อง AED เปิดเครื่อง AED หลังจากนั้นปฏิบัติตามคำแนะนำของเครื่อง AED ครับ
ลอกแผ่นปิดหน้าอกออกจากซองบรรจุ และแปะแผ่นปิดหน้าอกลงบนหน้าอกของผู้ป่วย ตามที่แสดงในรูปภาพ ทำแบบเดิมสำหรับแผ่นปิดหน้าอกที่เหลือ
ห้ามแตะต้องตัวผู้ป่วย ขณะที่กำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือขณะที่ช็อคไฟฟ้าอยู่นะครับ
ผลของการวิเคราะห์ แนะนำให้ทำการช็อกถอยห่างจากผู้ป่วย
ฉันถอยคุณถอย
กำลังทำการชาร์จไฟตอนนี้
ทุกคนถอย
การช็อคไฟฟ้าเสร็จสิ้น
ให้ทำการ CPR ต่อทันที หลังช็อคไฟฟ้าตามเครื่องแนะนำนะครับ ทำจนกระทั่งผู้ป่วยฟื้น หรือมีทีมแพทย์เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ต่อจากนี้ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ชีพนเรนทรดูแลต่อไปนะครับ
ทีมแพทย์จากกู้ชีพนเรนทรมาถึงแล้วนะคะ
ครับเจอผู้ชายคนนี้หมดสติอยู่ตรงนี้ครับหมอ แล้วก็ทำการ CPR ไปแล้วรอบหนึ่งครับ แล้วก็ทำการช็อคด้วยเครื่อง AED แล้วหนึ่งครั้งครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวทีมกู้ชีพนเรนทรจะจัดการต่อเองนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครบ2 นาทีเช็คชีพจร มีชีพจรนะครับ เตรียมตัวเคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับ
จากที่คุณชมไปทั้งหมด นั่นคือวิธีปฏิบัติการการกดหน้าอก หรือ CPR ไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมครับ แต่ที่สำคัญที่คุณควรจำให้ได้นั้นก็คือ หลักปฏิบัติการ 6 ป เราจะมาทบทวนอีกครั้งนะครับ 1. ปลอดภัย 2. ปลุก 3. ประกาศ 4. ปั๊ม 5. เป่า 6. แปะครับสุดท้ายนี้นะครับ โปรดจำหลัก 6 ป นี้ให้ขึ้นใจ อย่าลังเลหรือกลัวที่จะช่วยเหลือผู้ป่วย เพราะแค่เพียงเสี้ยววินาที อาจจะช่วยเหลือเขาให้กลับมีชีวิตใหม่อีกครั้ง คุณ เป็นฮีโร่ได้ ขอแค่เพียงลงมือ CPR
ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอที่ผ่านมานั้นนะคะ นักเรียนนะคะก็เป็น ตามหลักของการใช้ 6 ปเนาะนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เราต้องให้ปลอดภัยก่อนโดยการประเมินนะคะ แล้วก็ไปปลุกนะคะ ไปประกาศ ปั๊ม เป่า แล้วก็แปะนะคะ ในวิธีการนั้นนะคะ ก็เราต้องดูการหายใจด้วยนะคะ ดูชีพจร โทรเรียก 1669 นะปั๊มเป่าปาก แล้วก็ช็อคด้วยเครื่อง AED นะคะสำหรับเครื่อง AED นั้นอาจจะเป็นเครื่องเป็นความรู้ใหม่สำหรับนักเรียนนะคะ เราอาจจะเห็นเครื่อง AED เนี่ยอยู่ตรงบริเวณ สถานที่สำคัญสำคัญนะคะ เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะคะ เพื่อที่จะหากเกิดเหตุการณ์แล้วเราสามารถที่จะใช้ได้นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาล สถานีอนามัย หรือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่มีคนเข้าไปใช้ในการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะ หากนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้เครื่อง AED หรือเครื่องช็อคหัวใจนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ ที่หยุดหายใจอย่างกระทันหันได้นะคะ คุณครูก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรานั้นนะคะได้เรียนรู้นะคะจากการเรียนรู้ตรงนี้นะคะจากคลิปวิดีโอตรงนี้นะคะหากเราได้พบกันเราก็จะลองมาปฏิบัตินะคะให้ถูกต้องเพื่อเกิดทักษะนะคะแล้วก็ประสบการณ์เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ ฝากในเรื่องของงานใน งานมอบหมายชิ้นที่ 15 นะคะให้กับนักเรียนได้ทำแล้วก็ส่งมาใน กลุ่มไลน์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ